วินนะครับ นี่ครับ นี่ครับใช้เพลาตัวเองวินขึ้นนะครับ ก็จะม้วนไปเรื่อยครับ ขึ้นจากลมนะครับ อ๋อค่อยๆขึ้นครับ ขึ้นไหม สวัสดีครับ ผมสวรรค์ RC นะครับ วันนี้นะครับผมจะเอารถไถเดินตามนะครับ วันนี้นะครับเราใส่คอกนะครับ เสริมลูกคอกนะครับ มันแบกน้ำหนักนะครับ วันนี้เราบรรทุกเต็มที่นะครับ เราจะไปลุยโคลนกันครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่บังโคลนแป๊บนะครับ กันกระเด็นครับ ใส่แป๊บนะครับ นี่ครับเราใส่บังโคลนก่อนครับ เอาครับไปกันครับ จะรู้ครับเราไปไหวไม่ไหวครับนี่ครับแบกแบบเต็มที่ครับ โอ้สบายครับลุยวันนี้เราลุยเต็มที่ครับ อ๋อครับติดแล้วครับติดแล้วครับไปดูครับ นี่ครับติดครับถอยหลังครับถอยหลังครับไหวไหมครับเดินหน้าเลย โยกหน่อยครับโยกหน่อย โอ้ครับวันนี้เราแบกน้ำหนักแบบเต็มๆครับ ดิ้นดิ้นดิ้นครับ เอาละครับไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เชือกนะครับวินจากล้อขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะทำยังไงนะครับไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็เอาเชือกพันที่เพลาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้เพลานะครับของรถนะครับวินตัวเองขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับขึ้นไหมครับ เอาละครับ วินนะครับนี่ครับ นี่ครับใช้เพลาตัวเองวินขึ้นนะครับ ก็จะม้วนไปเรื่อยครับ ขึ้นจากลมนะครับ อ๋อค่อยๆขึ้นครับขึ้นไหม ค่อยๆขึ้นครับแต่ช้านิดนะครับ นี่ครับ วินขึ้นไปเลย เอาละครับล้อหน้าขึ้นมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจมนะครับเดี๋ยวเราจะ ขยับหลักใหม่นะครับเดี๋ยวทำการวิ่งขึ้นอีกทีครับเดี๋ยวไปขยับหลักแป๊บนะครับ เอาละครับทำการวิ่งอีกทีนะครับ เอาหลังขึ้นครับ ขึ้นแล้วขึ้นมาครับเต็มที่ครับ โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ เต็มที่ครับ เอาแล้วครับขึ้นมาได้แล้วครับ นี่ครับเราไม่ต้องให้ใครมาช่วยเราเลยนะครับ ก็น้ำหนักเต็มที่ครับดูครับขึ้นแทบไม่ไหวครับ ลื่นครับ เนี่ยครับลงวินขึ้นไปเลยครับ ขึ้นมาได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปส่งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลุยป่ากันครับ ไปครับไปลุยต่อไปครับ โอ้โหลื่นครับ ครับเราวิ่งขึ้นดีกว่าครับ ไปได้ไหมครับ ไปได้นะครับติดครับ ครับทำการวิ่งขึ้นครับ ขึ้นนะครับวิ่งเต็มที่ครับ อ๋อแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวเราทำการวิ่งล้อหลังนะครับ อ๋อครับทำการวิ่งครับ โอ้ครับหนักครับ สงสัยจะวิ่งไม่ขึ้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราทำการวิ่งล้อซ้ายบ้างครับ ครับนะครับตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนมาเพลาแถบทางซ้ายบ้างนะครับ เอาละครับซ้ายม้วนครับ เต็มที่ครับดึงเต็มที่ครับ เอาละครับ โอ้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับครับเอาหนึ่ง โอ้ยขึ้นมาแล้วครับ ม้วนม้วนม้วนครับม้วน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 ครับ เอาละครับ ขึ้นมาได้แล้วครับ เอาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ทำการไป ส่งที่เขาจ้างไว้นะครับ ไปครับ เอาละครับเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำการไปส่งที่เขาจ้างไว้เรียบร้อยให้เสร็จภารกิจของเรานะครับวันนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ